โอ้อย่าเข้าไป
ช่วยมาเอาคืนด้วยนะฮะไอตัวเนี้ยผมเอามาจากไหนรู้ไหม
ใครอ่ะ
ทางด่วน ไอตัวเนี้ย ผมไปเจอที่ทางด่วน
จริงหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ของใครช่วยมาเอาคืนไปด้วย
ไหนคุณประตอนไปเจอเป็นยังไง
นี่ ผมก็ขับรถตามไอ้คันแดงนี้ไปโบมาเนี่ยโอ้โห
<laughs> เฮ้ย
ดูดิ
มันหล่นมาจากไหนอ่ะ
อ้าวของใครล่ะครับ
มาเอาด้วยนะ
พี่น้องช่วยเอาคืนด้วยนะฮะ
ของใครคะ
แล้วตัวเบลเลอร์เลยยาวเฟ้ยเลยนะฮะ
แล้วมันตายยังอ่ะ
เนี่ยเอ้ย ใช่ไหมเป็นช่องไอ้เก็บตังค์ของทางด่วนใช่ไหมล่ะ นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ
วันที่
วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
8วันนี้วันที่ 9ก็เมื่อวานนี้เอง
วันนี้วันที่9 เมื่อวานนี้เองนะฮะท่านผู้ชมครับ
โอ้ยของใครอ่ะ
ช่วยไปเอาคืนด้วยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ยังอยู่ไหมอ่ะหรือว่าอยู่ใน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเวลา 8 โมงเช้านะครับที่ทางด่วนตรงนี้น่าจะ
ไปพี่กัมพูพี่กัมพูพี่กัมพู มันจะเข้าตู้เก็บเงินแล้ว
ตัวยาวมากเลยฮะดูท่านผู้ชมครับ
มันกี่เมตรเนี่ย
แล้วไอ้รถคันหลังก็ไม่กล้าวิ่งเลยนะ
โอ้ยทับมันก็ตายอ่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ทางด่วนก็ไม่มีใครกล้ามายุ่งด้วยนะ
<laughs>
กลัวโดนกินน่ะเอาสิ
ใครจะอยากไปยุ่งกับมันล่ะ
นอน โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ท่านผู้ชมฮะ ดูนะฮะมันจะเข้าไปในตู้แล้ว
โอ้ ย โอ้ยไปไหนอ่ะของใครอ่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นของใครช่วยไปเอาคืนมาด้วยนะฮะตอนนี้ โอ้ยแล้วเข้าไปในตู้ไม่ใช่มันกินเจ้าหน้าที่ในตู้เก็บเงินแล้วเหรอ
เป็นเราเราก็ไม่กล้าผ่านนะ เอ้ย
ฮะเจ้าหน้าที่ในตู้เก็บเงินเงียบเลยอ่ะ
ไม่
โดนกินไปแล้วมั้งน่ะ
มีใครอยู่แล้ว
ฮะ
ตอนนี้พอดีหนีกลับบ้านไปแล้ว
หรือ อ๋อเหรอพอดีไม่อยู่แล้วอ่ะ
พอดีไม่อยู่แล้ว
พอเตรียมเงินให้พอดีพอดีบอกผมก็ไม่อยู่แล้วค่ะ ดิฉันก็ไม่อยู่แล้วค่ะ
ดิฉันว่ามีไม่ต่ำกว่า5
โอ้ยดูสิฮะท่านผู้ชมครับ
เมตรนะ โอ้
อ้าว
อ้าว
ใครจำได้ของตัวเองก็ไปเอาคืนด้วยนะฮะ
ค่ะ ของคุณหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่จะเตือนว่าของคุณหรือเปล่า
คุณอย่ามาอย่างนี้นะเดี๋ยว ไม่มีอะไรมาผม
อะไรอยู่ใต้โต๊ะ
งูมาทีไรแล้วมันรู้สึก ว่าวิวยังไงไม่รู้